สวัสดีค่ะ ที่นี่คือ อุดรธานี International Airport เด้อค่ะเด้อ เอา น้องๆมาส่งขึ้นเครื่องบินไปกรุงเทพจ้า ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่มาส่งจ้า เจอกันใหม่นะคะ โอกาสหน้า จากอุดรธานีแอร์พอร์ตนะคะ ถึง สนามบินดอนเมืองค่ะวันนี้ใช้เวลาบินประมาณ1ชั่วโมง5นาทีนะคะ มาช้อปปิ้งค่ะ แฟชั่นไอแลนด์ <laughs> บรรยากาศห้างที่เมืองไทยนะคะ ก่อนกลับอังกฤษค่ะ วันนี้ลูกพามาช้อปปิ้งจ้า ว่าสิพากันไปซื้อกล้องแพ็คคู่พะนะ <laughs> กำลังถามหาร้านนะคะ นี่ มาอยู่กับลูก3วันที่กทม.ค่ะ นางก็ดูแล take care อย่างดีนะคะ ค่ะกำลังเดินตามลูกไปหาร้านขายกล้องเนาะค่ะเนาะ เดินมาเรื่อยๆนะคะ จนในที่สุดก็ถึง ร้านขายกล้องแล้วค่ะ เดินเข้าไปข้างในเลยนะคะสองแม่ลูก ค่ะ พนักงานขาย กำลังเอากล้องมาให้พวกเราดูนะคะ <laughs> กล้องเล็กกระทัดรัดเนาะ คานอน PowerShot ว่าซั่น นางบอกว่า แม่ เป็นสายคอนเทนต์ต้องมีพะนะพะนะพี่น้อง
จะลองเอง น่ารักมาก มีขนด้วยเธอ จึ้งมาก
มีขนด้วย
<laughs> วันนี้พาคุณนายมาซื้อกล้อง
กำลังดาวน์โหลดอะไรอยู่
พี่อันนี้ขอโทษทีค่ะพอดีตัวสินค้า
ว่าจะถามอะไรวะเมื่อกี้ วิลืม อ๋อ แบตมันความจุเท่าไหร่
ความจุของแบตเตอรี่ในนี้ใช่ไหมลูกค้าเดี๋ยวขออนุญาตดูให้นะ
อ๋อ
พวกนี้มันจะเป็นแบบ built-in ลูกค้า
แบบ built-in
ใช่มัน อ๋อเดี๋ยวรอมัน อันนี้มันถามว่าจับคู่กับสมาร์ทโฟนเครื่องนี้ใช่ไหมโอเคแล้วก็ใช่ค่ะแล้วก็มาเซตตรงนี้
Connecting พนักงานก็อธิบายการใช้กล้องนะคะ รายละเอียดต่างๆ สรุปว่าเราก็ซื้อแพ็คคู่นะคะ ทั้งแม่ทั้งลูกสายคอนเทนต์ <laughs> แม่น่ะสายคอนเทนต์อีหลี แต่ว่าลูกน่ะเพิ่งจะเริ่มทำนะคะ ก็ ดีต่อใจค่ะ กล้องใหม่
แม่ เป็นยังไงล่ะ <laughs>
ก็เป็นเวลาช่วงที่อยู่กทมนะคะ 3 วัน ลูกก็พาไปช้อปปิ้ง ไปนั่นไปนี่ไปกินข้าวกินกาแฟเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ไม่ได้ใช้เวลาอยู่กับนางเยอะนะคะ นางก็จะเป็นสไตล์นี้นะ เพิ่นรีวิวสินค้าใน TikTok เนาะค่ะเนาะ นางก็จะแอ๊บแบ๊วแลบลิ้นปลิ้นตาอย่างนี้เองนะคะพ่อแม่พี่น้อง ลูกสาวข่อยก็ได้ <laughs> แม่ก็เลยแอ๊บแบ๊วตามไปด้วย ค่ะนางก็เป็นลูกสาวคนเล็กนะคะ คนโตก็อยู่ที่สวีเดนเนาะ มีลูกสาว2คนค่ะ ก็ ยามไปสวีเดนก็ happy อยู่สวีเดนยามมาเมืองไทยก็ happy อยู่เมืองไทยเนาะค่ะ happy พอดีพอดีนะคะพ่อแม่พี่น้อง บัดนี้หิวแล้วจะพาไปกินข้าว Yai L อยากกินก๋วยเตี๋ยว ลูกสิพาไปกินก๋วยเตี๋ยวนะคะมะระเจ้าเก่าที่แฟชั่นไอแลนด์นะคะ จะบอกว่าอร่อยมาก สรุปว่า มากินก๋วยเตี๋ยวมะระ มะระไก่ตุ๋น เส้นเล็กนะคะเนี่ย เหนียวนุ่ม เหนียวนุ่มเหนียวนุ่ม ก๋วยเตี๋ยวมะระเจ้านี้นะคะ อร่อยมาก ขอบอกค่ะแฟชั่นไอแลนด์นะคะ เสร็จแล้วกลับบ้านลูกนะคะ มากินอะโวคาโดพีเดอร์ค่ะ 5 กิโล 199 บาทนะคะ สิมารีวิวจักหน่อยเนาะอะโวคาโดเมืองไทยค่ะ ทำไมถึงถูกขนาดนี
สี่ห้า
้ ป๊าดได้ทำบักหลายหนึ่ง
เจ็ด แปด เก้า 10 11 2 3 4 15 16 17 8 9 20 21
โอ้โห
อันนี้นับยังวะ
เออ แล้วมันก็จะทยอยสุกนะคะ ไม่สุกพร้อมกัน
20กว่า
20กว่าลูก โอ้ คุ้มค่าเนาะ
อันนี้เริ่มสุกแล้วเนี่ย
นี่ 199แปลว่าถูกกว่าที่อยู่อังกฤษเลยนะคะเนี่ย อ้าว ถูกใจถูกใจ ในที่สุด วันที่เราจะกลับก็มาถึงนะคะ ลูกบอกว่าอย่าร้องไห้ก็เลยต้องยิ้ม ค่ะ เดินมาถึงตรงนี้ก็เจอกันใหม่นะคะ ประเทศไทยของเรา อีก2 ปีข้างหน้าอาจจะได้กลับมาอีกนะคะ หรือว่าปีเดียว <laughs>